ก็พลอยบุษราคัม ดู กลุ่มๆก็สวยไปหมดนะครับ สีจะกลมกลืน นะครับสีอ่อนบ้างแก่บ้าง แต่ดูภาพรวมแล้วก็กลมกลืนนะครับ แต่จะให้สีเสมอกันเปี้ยไซส์เสมอกันเปี้ยตอนนี้ยากครับขอบอกเพราะว่า พลอยวัตถุดิบหายากเขาก็จะ ผู้ผลิตก็จะรักษากลัวเสียน้ำหนัก รักษาเนื้อพลอยจะตามตามรูปร่างนอกจากท่านที่ต้องการสั่ง เขายอมที่จะจ่ายทดแทนเมื่อต้องการได้ขนาดเท่ากันสีเท่ากัน อันนั้นราคาก็ค่อนข้างแพงก็ต้องตกลงกัน ผู้ที่ต้องการ ยินดีที่จะจ่าย ค่าทดแทนที่เขาต้องเสียน้ำหนักหรือว่าจับคู่ให้ได้ตามต้องการ เราก็คุยกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะทำตามรูปร่างนะครับ แล้วก็ให้ขนาดใกล้เคียงกัน เราช่างเขาก็มาปรับในรูปแบบของตัวเรือนให้มองแล้วกลมกลืนนะครับ ไม่จำเป็นต้องไซส์เสมอกันสีเสมอกันครับ